เนี่ยตรงนั้นมีตัว กินแล้วนะ กัดแล้วนะ กินนะครับ อ่ะวันนี้สวัสดีครับเหมือนเดิมนะ เราลองดูหมายปลาช่อนข้างทางนะฝั่งนู้นนะ อันนี้เป็นหมายทุ่งเป็นที่ไม่ใช่ทุ่งนาเป็นที่นะแต่ว่าตอนนี้มันน้ำท่วมไปแล้วตรงนี้เขาต้องทำงานสูบน้ำมันอยู่ผมคิดว่านะคิดว่าสำหรับผมนะตรงนี้นะ ได้ไหมฮะได้ไหมตรงไหนฮะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเนี้ยมีคนมาบอกแล้วนะโอเคนะเราต้องขอบคุณเขานะเมื่อกี้เขามาบอกเรานะก็เขาบอกว่าตกทางนู้นนะครับเมื่อกี้มีชาวบ้านมาบอกว่ามีสิทธิ์ได้ปลาช่อนนะครับก็เนี่ยเป็นปลาที่ผมหาอยู่แต่ว่าเมื่อตัวมาตรงนี้เดียวขอลองดูก่อนนะเข้าหมายต้องเงียบๆนิดนึงนะ มันสีมัน ว่าน้ำมันตื้นไปนะ ปลาปะวะ ไล่ขอบได้ไหม คือได้จะเตี้ยมากเลยนะ ถ้าอย่างนี้นี่ก็คือไซแคสอย่างเดียวเลยนะ ไม่มีท่าอื่นเลยนะ เผื่อมีปลาช่อนหลงนะครับอันนี้ผมหาปลาช่อนที่มันหลงทาง เดินไปแต่ว่าถ้ามีแค่นี้ตรงนี้มันเดินไม่ได้นะมันน้ำมันท่วมนะครับ
เริ่ม มาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยปลูกต้นไม้ ส่งอบต
อ๋อใช่สิ มีไหมปลาช่อนมีไหมตอนนี้
ฮะ
อ๋อนี่คือปลูก ต้นไม้อ๋อตายไม่รู้เบาเลยเว้ย
ต้นไม้
อ่ะ มา กี่คนครับสองคนเหรอ
ปลูกต้นไม้หน่อย
เอาเลยไหมหรือว่ายังไง ด้วยกันครับมาสองคนเลย นะ หนึ่งสองสามแนวตั้งแล้วกันอ่ะหนึ่งสองสาม เข้าเฟรมนะครับเข้าเฟรมใกล้ๆหน่อยมันช่วยกันปลูก ฝั่งนู้นก็ได้ครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับ
แจมขอบใจมาก
ต้นอะไรครับต้นอะไรเนี่ยมันเหรอ
ไอ้ดอกเหลืองใหญ่ๆดอกไม้
อ๋อดีครับ
อันนี้เอามะม่วงมาปลูก
น่าจะนานนะกว่าจะโต <laughs>
มันปลูกไปทีแล้วไงมันมาลอกของมันทับหมด
มันปลาอะไร
บอกไง 30 ต้นเหลือ10ต้น
ต้องปลูกใหม่
มันปลาอะไรของพวกมันก็ไม่รู้นะแต่ก็อยู่เยอะนะ เดี๋ยวลองดูนะอันนี้
เฮ้ยปลามันออกเยอะ
เพราะว่าขุดลอกคูคลองเนี่ยแน่นอนปลาต้องมีฮะแต่ไม่รู้ปลาอะไรแค่นั้นเอง เอ้า กระสอบเปิดอีกแล้ว ปลาไม่เอามากกว่า อย่าดูถูกช่องแบบนี้นะครับ บางทีมีปลานะครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นที่สูบน้ำนะครับ ไม่มีนะ เปลี่ยนหมายนะครับ ไม่ work ก็เปลี่ยนหมายเขาบอกว่าข้างหน้านู้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่า มันจะมีจริงหรือเปล่านะครับ มีจริงหรือเปล่านี่คือปลานะหาปลานะ โอ้ไม่ได้นะครับ การสมัครเปิดทุกครั้งที่ตีเลยนะแต่ผมจะฝังลึกๆแล้วนะ มันลากอะไรเหมือนกันเนี่ย เก็บอะไร ไม่ตก เก็บเข็มฉีดยานะครับพลเมืองดีนะครับกลัวมัน เจาะยางรถนะครับ พลเมืองดีตัวอย่างนะสุดยอดเลย เจอกระเป๋า กระเป๋าอะไรวะ น่ากลัวนะกระเป๋าแมวนั้นเปิดนะ เพราะว่าผมไม่อยากฝันร้ายนะเจอข่าวมาเยอะนะ พวกข่าวแบบว่า อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ถึงหมายมหาชนนะครับเมื่อวานที่ได้ก็คือได้จากตรงนี้แหละ ผ่านไปแล้ว ผมจะเปลี่ยนสี แล้วนะ ผมรู้สึกมันไม่โอเค เท่าไหร่ เป็นสีส้มแล้วกัน ซึ่งสีส้มมันนั่นอยู่แล้วแต่ผมจะเอาตัวนี้ออก นี่ครับมันเป็นจิกหมุนเร็วนะไอ้จิกเปลี่ยนไวนะก็คือแค่นี้ออกปุ๊บเนี่ยออกตัวใหม่มานะครับแล้วก็ใส่ได้เลยนะ ของ Attacker นะครับบอกแบรนด์ด้วยนะ Attacker จะได้เป็นอย่างนี้เลยนะ เปลี่ยนไปเลยจบง่าย <laughs> Lock Stopper นะตะกั่ว3 กรัมนะครับ หน่วง Attacker หรือหมุนใบนะ เนี่ยผมพกไปแค่นี้จะไปตกไหนก็แค่นี้ง่ายๆสั้นๆแค่นี้ เข้าหมายเลย เปลี่ยนเหยื่อละ ส่วนใหญ่เป็นเหยื่อตัวใหม่นี่เหยื่อจะขาด <laughs> กว่าจะได้ตัวนี้เหยื่อจะขาดก่อน ผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันมีตัวเดียวนะ เมื่อกี้เราก็มีตัวนะครับเดี๋ยวผมซ้ำตรงนี้ก่อนนะ เพราะผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ หมายเนี่ยปลาช่อนชุมมาก เขาเลี้ยงไว้เปล่าไม่แน่ใจนะ เปลี่ยนสีก่อนนะ โดนแดดแล้วก็จะสว่างหน่อยผมว่ามันมีแสงแดด เป็นไปได้ที่ปลาจะเห็นกาบเพชรวิบวับวิบวับแล้วก็จะกิน สีส้มไม่ work ผมว่าลองสีนี้ดูอ่ะ ยาก การเข้าถึงหมายก็ยากแล้วแถวนี้ น้ำตื้นปลาถึงจะอยู่อ่ะ เนี่ยตรงนั้นมีตัว กินแล้วนะ โอ้โหวัดพลาดนะครับโอ้โห ลงปุ๊บกินเลยนะเมื่อกี้นะ ส่งสายไวไปหน่อยนะ ลงปุ๊บกินเลยนะไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะเมื่อกี้นะ โอ้โห เขาเชื่อเซียนต้านะ วัดเลยนะครับจริงควรจะรอให้มันแบบ ให้มันชัวร์ก่อนนิดนึงนะ ลงปั๊บกินเลยนะเมื่อกี้นะ ตรงนั้นนะ ดูเห็นด้วยนะตรงนั้นนะ โอ้เหยื่อมันยังไงวะ โอ้ยวัดมัน ตื้อ ครึ่งชั่วโมงแล้วอยู่ตรงนี้ กัดแล้วนะ กัดแล้วนะ เฮ้ย โอ้โห เป็ดขาดเลยครับ โอ้โห โอ้โหอะไรขาดนะครับทุกคน โหช็อกลีดอยู่นะครับโอ้โหตรงปลายตะกั่วขาดเลยนะครับ น่าจะปลาน่าจะเนี่ยเข้าอย่างนี้ผมบอกแล้วผมต้องรีบวัดมันออกมานะครับอย่างเงี้ย ไปเลยหมดเลยนะชุดเลย เนี่ยมันเข้า ตรงเนี้ย ตรงไม้ตรงเนี้ยพอวัดปุ๊บดึงมันขาดแต่พอกินปุ๊บเนี่ยผมรีบดึงอยู่แล้วนะน่าจะเป็นตัวเดิมนะซ้ำเดิมนะตัวที่ว่างัดแล้วหลุดนะไม่เข็ดนะ แต่นี่ผมเข็ดแล้วครับนี่หายไปทั้งชุดนะฮะ ตะกัว10 บาทตาเบ็ด10 บาท <laughs> 20 บาท30 บาทอ่ะเบี้ยปลอมด้วยตัวใหม่ด้วยนะ ไปดูไหมเผื่ออยู่ เผื่อมันอิ่มตรงนั้นไหมไปดูไหม ไปดูก็ได้นะไปแล้วมั้งใครจะอยู่ให้มึงฆ่านะครับ นะฮะ มีตัวชัดเจนนะครับ เหมือนปลาจริงนะครับเหมือนมากนะครับ ลุ้นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้น่าจะมี ไซส์อยู่นะ เนี่ยมีคลื่นน้ำนะ มีตัวแน่นอนนะครับตรงนั้นนะ เนี่ยตรงนี้มีตัวแน่นอนนะครับ กินนะครับ อยู่นะครับ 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 อยู่นะครับวันนี้ครับมานะครับ โอ้โหใหญ่นะตัวนี้ใหญ่นะฮะ มีไซส์ ตัวที่สองเห็นไหม กัดตลอดนะ เพิ่งจะได้นี่แหละ <laughs> อยู่นะครับบอกเลยตัวนี้นะฮะหยอดไปใต้ต้นตะขบนะอยู่ตรงนั้นนอนอยู่นะฮะ ได้เลยนะครับตัวที่สองนะครับโหตัวนี้มีไซส์เลยนะครับพอกินแน่นอนนะ จับหัวนะครับจับดีๆนะครับนี่นะครับปลาช่อนนะครับโหนี่ท้องขาวนะครับนี่ดูลายดูลาย ฮะเป็นไง กล้องเห็นเปล่า มีไซส์นะครับตัวนี้นะครับ หมายเดิมนะแต่วันนี้เป็นใต้ต้นตะขบนะฮะใต้ต้นเดี๋ยวให้ดู ก็คือตรงนั้นนะตรงนั้นเลยนะฮะเบี่ยงไปปุ๊บกินจะลากเข้าผมตึกตุกออกมาก่อนนะ เหยียด 1O นะครับของค่าย อันนี้ของค่าย BPO นะครับอยู่เลยนะครับแล้วก็กัดนะครับพิมพ์นะครับกัดพิมพ์สี เหลืองตองอีกแล้วนะครับอันนี้ โอเค สบายสบายเดี๋ยวปลดปลาแล้วโอเคออกนะครับ โหติดแน่นเลยนะครับ อ่ะให้ดูที มีไซส์นะฮะครึ่งโลเห็นจะได้ ปึ๊บมาไม่ต้องกัดชั้นนะฮะ บอกแล้วมีไซส์นะครับหมายนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ก็ จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นปลาช่อนอันนี้ไม่ป๊อกเลยนะเป็นตัวใหญ่เลยนะอันนี้มีไซส์ประมาณสัก น่าจะครึ่งโลได้นะเพราะว่าตึงมืออยู่พอสมควรนะครับก็เนื่องจากว่าผมนะครับเหวี่ยงเบ็ดนะครับเข้าไปตรงหมายตรงนู้นนะให้ดูเมื่อกี้ก็คือเป็นต้นตะขบที่บอกนั่นแหละปลามันน่าจะนอนพักอยู่เหวี่ยงปุ๊บกัดนะฮะกัดปุ๊บผมงัด ฟัดเบาๆโดนเลยนะครับอ่ะ ดูหมายนะครับนี่เป็นต้นตะขบอย่างนี้นะ ข้างล่างนะโอเค ล่างเนี่ยมีคนคอยเชียร์อยู่นะ โอเคครับ